สองสาวหนึ่งหนุ่ม
โดย
เนาะ
สองสาวกับหนึ่งหนุ่มฝั่งไทยบ่
โดยเอาสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
สบายดีทางสาวโสดเนาะ โดยสบายดีเนาะ
สบายดี
ทุกมื้อนี้มาเลยว่าอันนั้น
ก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่ออ้ายได้บ่
อ้ายใหญ่
อ้ายชื่อว่าจังไดอ้าย
ป๋าหนุ่ม
ป๋าหนุ่ม
อ้ายป๋าหนุ่ม
อ้ายป๋าหนุ่มผู้ชื่อเพิ่น
ป๋า ชื่อเอิ้นเพิ่นป๋าเด้อ
ป๋าหนุ่มเนาะ
สาวโสดได้มีชื่อว่าแนวใดแนะนำตัวในดูนี่นะ
นวลตา
นวลตา
น้องนวลตา
นี่เลย
ผู้ข้างๆได้สายยังหู
ชื่อจัน
ชื่อจัน
จัน
น้องจันเด้อ
เป็นหมู่กันกับน้องนวลตาบ่
โดย
อ๋อเพราะว่าก็เห็นมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
มาวันนี้เพิ่นว่าเห็นได้เห็นนั่นสาวแปลกอีกแล้วนี่สาวแปลกหน้า น้องนวลตาทางการรู้สึกว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่เป็นจังได๋
บ่เคยมีไผมาหาบ่จัง
แม่นแม่นก็เลยเขินแปลก
ไอ้เขาก็เขินไอ้เราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ตึมๆโอ้โธ่ไม่เว้า
เป็นจังไดจะได้อันใจเต้นบ่อ้ายบ่ปา
ใจเต้นแฮงบ่
น้องนวลตาบ่ได้ยินบ่หัวใจเพิ่นเต้น
บ่นำบุละเม็ด
ยันมาได้งงได้ยินเสียงหัวใจเต้นว่าซั่นอ่ะเป็นจังได๋ความรู้สึกน้องล่ะเห็นเพิ่นมาหาเพิ่น
จักแบบรู้สึกตื่นเต้นแปลก
เขาก็บอกตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอย่าง
ครั้งแรกว่านี่นะ
ๆแม่นแบบบ่เคยมีใครมาหา
ตั้งแต่แบบเปิดใจถ่ายคลิปมา
แม่น
ครั้งแรก
โดย
บ่ก็เลยมีความรู้สึกตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นจะได้
เฮ็ดโตบ่ถือ
บุกถึงห้องเลย
แม่น
เออเนาะ
โดย
แล้วจุดประสงค์ของอันป๋าหนุ่มบ่ได้คือมาหาน้องนวลตาโดยเฉพาะบ่มื้อนี้นะอ๋อ
ก็กล่าวว่ามาแล้วก็กะจะชวนบ่าวเราก็ไปเที่ยวในกองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ติดต่อก็ทางโน้นไม่ได้ก็เลยไม่ได้มา
ก็เลยติดต่อน้องนวลตาได้
แต่ว่าเคยคุยกันบ่อ้าย
ไหน
กับน้องนวลตานี่
ไม่เคย
โอ้
กดเข้าไปในเฟซกดมันไม่ขึ้น
โอ้
การจะแกล้งมาโทรซื้อของซื้ออะไร
อ๋อแกล้งเหรอ
มันไม่ขึ้น มันไม่มีข้อมูลขึ้นในนั้นอ่ะบ่าวในนั้นก็เหมือนกันสาวเหมยก็เหมือนกันมันไม่ขึ้นอ่ะ
มันเป็นจังไดเนาะ
เออ ก็ไอ้โง่มันดูแล้วมันว่าไม่ขึ้น
ของสาวน้อยก็ขึ้นยากเนาะ
บอกเอาทำไมที่บ่าวลาวบ่าวเตียงไอ้บ่าวลีมันขึ้น
โดย
ไม่มีในข้อมูลเลย ก็ยังว่าไอ้ที่มันไม่มีใครเขา แอดเข้ามาเป็นเพราะอย่างนี้
โดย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 
น่าจะไม่ได้อัปเดตโดน
มีหยังน้องมาตา
ไม่ได้อัปเดตในนี้เลยอัปเดตอันไลน์ไม่ได้ค่อยเข้าไปลิงเลย
อ๋ออัปเดตเครื่อง
แม่
ไอเรากดเข้าไปดูย้อนหลังเอ๊ะดูเคยเอ๊ะเห็นเขามีไอ้เป็น คลิปตัวเองนี่ว่าเราเลยย้อนหลังเข้าไปดูที่ว่ามัน ดูไอ้เนี่ยไอ้พวกไลน์ไอ้พวกเบอร์นี้
โดยโดยโดย
ค้นหามันก็ไม่ขึ้น อาจจะแกล้งแซว โทรมาสั่งยาสั่งของให้ส่งไปหน่อย
ส่งได้
เออ
พ่อไปไทย
ไอ้ที่เราให้ส่งนี่ไม่ใช่อะไรส่งไปทั้งยาส่งไปทั้งคนเลย
เอายาเอาคน
แกล้งแบบอย่างนั้น
คนที่แพ็คใส่กล่องแล้วใช่ไหม
เสียดาย
กดไม่ได้เลย
มา เห็นตัวจริงมาถึงที่เลยก็เอาเฟซ ไลน์น้องเพิ่น
แลกกันเลยบ่
แลกกันต่อหน้าเลยก็ได้ เอาบ่อย
ฮะ
ปลาสิเอาบ่เฟซไลน์น้องนวล
เราอะเอาเขาจะเอาหรือเปล่า
น้องนวลสิให้บ่
เอา
น้องนวลบ่ให้บ่ เอาแล้วเนาะมาถึงที่แล้วบ่เอาบ่ได้เด้
เอาเนาะ
หายากเด้สิมาเฮาฮอดถึงที่นี่
แม่น
อยู่คนละประเทศเนาะ
แม่น
โดยโดย
น้องนวลก็ถามเพิ่นแหน่บ่อยากถามอ้ายเพิ่นบ่
กันไปกันมาเป็นจังไดถามเบิ่ง
ถามเพิ่นบ่
คิดบ่ออก
ยังเขินอยู่บ่ เขินแฮงปานจนว่า
เจ้าแล้วนะถาม ยูทูบเบอร์นะถาม
ถ่ายยูทูบถ่ายยูทูบ
เป็นจังไดมาฮอดพี่จักโมงปะ ข้ามมาลาวเฮานี่
ผมมาถึง8 โมง 9 โมง
8 9 โมงเช้า
มาพักอยู่มุกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มารถโดยสารบ่หรือรถส่วนตัว
โดยสาร
โดยสารเนาะ
มารถโดยส่วนตัวแหละแต่จอดไว้โน่นจอดไว้บขส
อืม
ไม่ใช่บขสนี่นะบขส
บขส
โน่น
มาเที่ยวลาวนี่ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
อะไรหรือเปล่าล่ะ สามนะ
ประมาณนั้นนะประมาณสาม
ประมาณสามเทื่อดิ
รอบนี้รอบที่สามแล้วมั้งผมว่าใช่ไหม
มี
เบิ่งการจำบ่การจำข่าว
สามแล้วนะ
เป็นจังได๋น้องนวลตาเห็นตัวจริง
เห็นกันมื้อแรกเลย
เห็นตัวจริงทั้งอ้ายเพิ่น
หล่อบ่
กะรอ
เอาเฮ็ดแฟนได้บ่
เห็นตาน้องเลยบ่เอาเห็นตาตาเพิ่นเลยบ่
เพิ่นถอดออกมาเมื่อกี้นี่เพิ่นถอด
ถอดเลยบ่
เห็นเลยนะ
โอ้ยถอดทำไม
ขนาดอายุหลายได้นี่เนาะคันยังหนุ่มจะกินจำได้
ความหล่อบ่หรือว่าใด
แน่ๆ
ฮู้แล้วว่าเพิ่นอายุเท่าใด
บ่ฮู้ยังบ่ถามอายุเท่าใด
60แล้ว
60ยังหล่อยัง
แม่น้อง40ปลายยังเฒ่ากว่าเนาะ
สั่งว่า
แย่ว่าแย่เลย
โดย
60ยังแจ๋วว่าซั่น
ก็เพราะแบบนี้ไงถึงได้ตุ้มๆต่ำๆยัง
โดย
เลื่อนๆก็ยังพอไหม
ตุ่มๆต่ำๆบ่ธรรมดา
ใจยังเต้นอยู่เลย
เนาะ
เดี๋ยวคนคอมเมนต์ก็จะว่า
หล่อยังไง
ไปเขาก็ว่าเป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
คอมเมนต์ก็มีทั้งดีและบ่ดีเนาะ กะย่าน้องนวลตาอายุ60นี่เอาเฮ็ดแฟนได้บ่น้องล่ะมักอยู่บ่
สาวลาวใจสาว
ถ้าเกิด
ได้บ่เป็นหยัง
ถ้าเกิดว่าป้าเพิ่นสิจีบนี่เปิดโอกาสให้เพิ่นอยู่บ่
ไอ้
ถ้าป้าสิจีบน้องนวลตานี่ให้จีบบ่
ก็ลองจีบลองคุยกันดู
บ่ให้ลองแล้วเนาะมาฮอดถึงที่แล้วถามเลยเนาะ
บุกถึงห้องเลยได้นี่นะ
บ่ว่าก็ลองคุยกันเบิ่งก่อนเนาะบางทีคืออย่างตัวน้องเองอะแบบ
เป็นอะไร
มึนเลย
เขาก็ได้ไอ้เราเองเรายังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปประมาณไหน
น้องก็มึนนะ
แต่ว่าทางป้านี่เป็นโสดที่ทุกมื้อนี่
ฮะ
ป้ายังโสดโสดว่าทุกมื้อนี่
แม่
อ๋อ
น้องนวลตาได้โสดอยู่บ่
โสดคือกันเนาะ โสดก็ว่าโสดบ่โสดก็ว่าบ่โสดได้เนาะ
โสดอะไร
ผู้ดีได้น้องหลามาเอิ้น31เขาดาว คู่เลย
ส่วนแม่ส่วนทางตาเขาดาวนั่นแม่
วันแล้วอาชีพเมื่อเมื่อใด
ไม่รู้แล้วแต่
เลี้ยง
แล้ววันที่หนึ่งที่สองแล้ว
เพิ่นตั้งใจว่าสิมาเขาดาวอยู่ที่ใด
มันใกล้เคียงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสิไปเป็นคู่เขาเรามีคู่
ป้าสะดวกบ่สะดวกเป็นครูให้น้องนนตาอยู่บ่ขาวดาวนี่
โอ้ยเต็มร้อย
เต็มเลย
เกินมาได้เลยเกินเป็น101เลยนะ
โดยมา
โดย ผู้ดีแหละน้องนวลตามีคู่เขาดาวบัดนี้เนาะ
หมู่น้องนนตาจะมีละครูจ้ะ
ยังบ่มี
โสดคือกันบ่เจ้ากะ
โดย
อืมเพิ่นก็โสดคือกันนะทุกคน
สาวโสด
อยากมีผู้บ่าวกันบ่เจ้ากะ
หืม
อยากมีบ่ผู้บ่าว
ยังมีแล้วเนาะ
อ่า
จะไปไปนำกันเนาะ
สองสาวงามทั้งคู่เลยทุกคน
คนงามเนี่ยมักสิโสดเนาะคนงามนะ
อืม
บ่มีไผเอาบ่แม่นว่าเลือกละ
บ่แม่นบ่
แต่
ย่านว่างามเลือกได้
โอ้ย ไอเราสารลุ้นบอกว่าไม่ต้องมาเปิดใจแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องไปเปิดแล้วเรากล่าวว่าเออเดี๋ยวไปปัดทางปิดปิดอย่างนั้นแหละเอ้าพอนั่นมาเราพอคิดได้เอ้ามาเปิดอีกรอบที่สาวเหมยมา คุยอ่ะ
รู้จัก
เออ เอาเอ้า มาเปิดอีกว่า เรากะว่าจะไปทั้งปิดปิดงั้นนะลุยเข้าไปนู่นเลย
ก็คือว่าด้นน้อยๆเนาะทางอ้ายบ่ได้มา เที่ยวลาวเนาะก็คือว่าหลายเดือนเติบเนาะหลังจากที่มาสุดก่อนนะ
ก็หลาย
อืม
ตอนนั้นมาเมษามั่ง
แม่นๆๆประมาณนั้นอากาศ
อืม
อืม
ร้อนช่วงนั้นเนาะ
อ่า
มามื้อนี้ก็คือมาช่วงนี้คืออากาศหนาว
ก็ทีแรกเราจะมา เมื่อตอน เดือนอะไรว่าเดือนพฤศจิกมั้ง
อืม
พอดีไอ้ทางโน้นเขามีไอ้กีฬาจังหวัดไง
โดย
อืม
โดย
ก็เลย เดี๋ยวมาตอนปีใหม่ดีกว่าไอ้โรงเรียนเขาก็หยุดเหมือนกันไง
อืม
แต่มาปีใหม่ดีกว่า บางทีเราอยู่โน่นนะปีใหม่มาไอ้ห่าเอ้ย วิ่งหาใครว่ามันจะเข้าดาวไม่เหมือนกับสมัยรุ่นรุ่นนะสมัยรุ่นรุ่นเพื่อนพอวันปีใหม่ก็มารวมกันแล้วเปิดเพลงเปิดอะไรกัน
โดย
มาในมื้อนี้ก็จุดประสงค์ก็คืออยากมาข่าวดาวกับสาวๆลาว
เออ
เนาะ
ก็ไม่รู้ว่าไม่มีสาวก็เขามันไปเองไปก็เปล่าเรา <laughs> กะว่าชวนใจรัดชวนสาวเหมยมานั่ง
อ๋อโดย
ไผดอก
ได้
เออก็ไหนๆมาแล้วอ่ะ
ไผดอกพอดีผู้สาวมันก็ว่างอยู่ผู้สาวมันก็ได้
ผู้สาวก็
อืม
เนาะ
ว่างเลยนี่ข่อยผู้สาวปิ้งปลาให้กิน
ว่าง
ลูก
ฮะ
ทั้งสองเลย
ปิ้งอยู่ใส่
ไอ้ผู้สาวปิ้งลูกชิ้นให้กิน
เอา
เออ
ปิ้งอยู่ใส่เนาะ
นี่แหละ ส่วนในส่วนอายเพิ่นละว่าก็ถามนายเพิ่นนี่
เนาะ
ยังเขินอยู่เว้ย
เออ โอ้
ให้เวลาในกว่า
ถามหลังไมค์บ่
เออ
ถามหลังกล่องบ่
ทำหลังกล่องเอา
ยังเขิน
เขินเขินอายเพิ่นยังบ่พอเขินกล้องอีกบ่ได้เอากล้องไปโดนเลย
โอ้ย
ปลาตรงปกไหมสาวนวลตาตรงปกหรือเปล่า
ฮะ
บ่ตรง
เอา ตรงไม่ตรงก็ไม่รู้ว่า
ตัวจริงเป็นจั่งใด
สั่งมาแล้วอะ
นะ
เออ
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงมัน
ยัง
ใจสั่งมาแล้วใช่ไหม
ก็ต้อง
พี่เสกก็มาแล้วบัดนี้
อืม
สรุปนี่คือว่าตรงกันเลยนะ
ตรงหั่นแหละมาเห็นตัวจริงอะเนาะ
แต่รู้สึกว่าจะไม่ตรงอยู่อย่าง
ว่า
อันใดอ่ะ
เอาที่แล้วมันไม่มีร่างนี่นะ
ไปสืบมา
เออ
นั่น
หนูเพิ่งไปเสริมวันที่14
เราถึงได้ถามที่ข้างล่างอะใช่เหรอเนี่ย
เอ
อ๋อ
อืมสวยขึ้น
อ
เออ
อืม
โดยโดย
ปีใหม่แล้วอยากเป็นคนใหม่อะไปเสริม
ใช่ แม่นแม่นแม่น
ปีใหม่ยังบ่มีคู่เขาดาวเนาะเหมาะเจาะเลยมื้อนี้
ไม่เป็นคนใหม่
ดีใจได้ดิ
ดีใจแม่นบ่
ยังโสดข้ามปี
มีบ่บ่อนพาปาเพิ่นไปเที่ยวเนี่ย
แม่นบ่
ยังบ่เคยไปทางไหนในชิโนเลยก็จะสิไปใส่ก็คิดบ่ออกเลย
บ่มีบ่อน
คิดว่า
อืม
พาไป
สินอนหะนะยังบ่ได้คิดเลยสิไปใส่
อื
อืม
ม
คิดว่าเออเขาดาวก็นอนเขาบ่มีคู่
อย่าเราวางแผนสิไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะนะ
อากาศมันหนาวเนาะ
แม่นคู่ก็บ่มีไปหยังเนาะ
อืม แม่นความ
นอน
เอามีคู่ได้ไปใช้คันมีคู่นี่
มีคู่ก็อันนี้ก็คิดอีกทีหนึง
นะ
สอบเดี๋ยวสอบ
ครูมาฮอดเด้ๆอะ
เดี๋ยวสอบ
ปลาเพิ่นก็ว่างอยู่เด้พาปลาเพิ่นไปเที่ยวแล้วมาโดนมาเทื่อหนึ่ง
ได้ได้ หาก่อน
อืม
บ่ได้หาไว้เลยบ่ฮู้ว่าสิไปกับไผอะนะก็เลยแบบเฉยๆเบิ่งอย่างอื่นเลยบ่ได้สนใจเรื่องไปท่องไปเที่ยว
อืม
ไอ้ก็เห็นบอกว่าขายออนไลน์อะไรไม่ใช่เหรอเราก็
ค่ะ
พอดี
แต่หยุดแล้วเพราะว่า
ฮะ
จะเปิดร้าน เตรียมตัว
ไม่ก็ไอเราก็เห็นว่าเออขายออนไลน์เราก็ต้องการคนขายออนไลน์อยู่พอดีนี้ไง
อ๋อ
เราก็เลยว่าเออ ก็มาคุย ธุรกิจคุยอะไรกัน
อ๋อค่ะ ไม่ได้ขายมาสักพักแล้ว
ไม่เราก็จะทำขายพวกไอ้ตัวเรือนพวกอะไรอย่างนี้ไงเราก็กะจะ
มาเช่าบ้านเขาอยู่นี่ก็กะว่าจะเปิดร้านก็เลยหยุดขายออนไลน์ไปก่อน
อยากจะทำอะแต่มันไม่มีคนทำคนที่มัน เราก็ไม่รู้ไงว่าขั้นตอนมันยังไงแบบไหนและไอ้เรื่องโทรศัพท์เราก็ไม่ค่อยจะ คุ้นกับมัน
อ๋อ
ไม่ค่อยอยากจะไป ฝึก
น้องน้ำตาเข้าใจบ่
เข้าใจอยู่หน่อยหนึง
เออ <laughs> ว่าอายเพิ่นเว้าหยังหั้นนะ
อายกันบ่
อาย
มีแต่น้องนนตาดิ๊กๆๆน้องนนตาเนาะบ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นน่ะ
ขนาดปกติเรียนไทยก็มันก็ยังอายแหละ
แต่ไอ้ธุรกิจมันตรงกันแต่ไอ้อายุมันต่างวัย
อืมอายุมันแค่ตัวเลขอายุแค่ตัวเลข
มันมาเครียดตรงนี้
อายุมันแค่ตัวเลขเนาะ
น้องนนตาก็รับได้แม่นบ่อายุปานนี้
ได้ได้
อ่า
ก็ดีเลยแบบจะได้มีคนแทนเราหลายๆมีแต่คนสั่ง
นะ
อืม เนาะก็ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามทางน้องหล่าเป็นคนทางใดน้องหล่า
คนทางนาปง
ทางนาโอ้นาปงเหล่าเขาเมืองคง
แม่
บ่ได้เอามานำบ่เราเข้าเมืองคงนะ
บ่ได้เอามาแต่ไทย
มาแต่ไทย
โอ้
มาวันนี้บ่
แม่หอนมื้อเสาร์
หอดมื้อเช้าอีกได้แต่มื้อใดสิกลับน้องหล่ะ
ประมาณวันที่5
วันที่5จังสิกลับพุ่นเนาะ
กินปีใหม่ไปเลยเนาะ
มาแวะเสี่ยวก่อนนะ
เป็นเสี่ยวกันบ่เป็นเสี่ยวเลยบ่
โดย
รู้จักกันได้คือว่าคนเราแขวงคนละบ้านละเมืองไง
ขึ้นมาเฮียนอยู่บ้านคีน
เฮียน
ตอนนี้อยู่บ้านโคงใหญ่
โดย
โอ้
เฮียนอยู่บ้านคีน
ทาง
พอดีเฮียนแล้วก็มาเฮ็ดเวียกนำกันอยู่ปั๊มปตทแล้วก็เป็นเสี่ยว
โอ้
จับเป็นเสี่ยวเลยเนาะ เป็นได้เป็นเสี่ยวน้องนนตานี่ดีอยู่บ่
จะถามมันได้ไหม
เอาจนตอบมาถึงบ่เนาะ
แซวแซวแซวทางน้องมันนะ
แม่นๆก็คือว่าทางน้องหล่าก็เลยขึ้นมาอยู่นำพี่น้องบ่แถวบ้าน
แม่อยู่นำย่าคันเอิ้นก็คนไทยเอิ้นก็ยายเนาะ
แม่นๆ
เป็นแม่ของพ่อ
โดยก็คือทางหลานหลังจากฮอดวันที่5ก็คือกลับไปพุ่นได้มีแผนสิไปไทยอยู่บ่นี่
แม่
สิไปคือเก่าเฮ็ดงาน
วันที่5ไปไทย
อ๋อวันที่5ไปไทยอีก
เฮ็ดงานร้านอาหาร
เอาไปทำร้านอาหารไปที่ไหนอ่ะ
มีหมู่ติดต่อมาก็เลยไปอยู่ได้ประมาณ3 เดือนก็เลยกลับมาแล้วก็สิกลับไปใหม่วันที่5
ไปว่าที่ไหนแถวไหน
อยู่แถวใดบ่เฮ็ดงาน
ถนนปัญญาอินทรา
โอ้ย
แถวคูบอน
ไกลบ่ปะ
ไม่ต้องว่าวแล้วเลย
ไกลบ่ ไม่รู้เลย
ไกลเลยกรุงเทพนู่น
โอ้
แล้วป้าอยู่ใช้ป้านะ
เราอยู่จันทร์นี่
อ๋อ
จันทบุรีนี่แหละโอ้
โดยโดยโดย
ก็เลยมาแวะหาหมู่ก่อนก็คือสิเข้าดาวนำกันสองคนนี่แม่นบ่
โสดคือกันนะ
ส่งไปด้วยส่ง
โสดไป
สองเสี่ยวเนาะสองเสี่ยวกอดคอกันโสดนะ
บ่แล้วสิจังได๋ซะก็มีแต่ให้ป้าเพิ่นเลือกแน่เนาะเอาผู้ใดนี่โสดเบิดสองเด้
เออเนาะ
ปาสิเรียกถืออยู่ว่าวันนี้
โอ้ยเลือกมาแต่ทีแรกแล้วเป็น
เลือก
ไหนอีก
เลือกแต่ที่บ้านแล้วเนาะจุดประสงค์ก็คือเวลามาหาผู้ใด
เอาจากถ้ามันผิดเพี้ยนก็ค่อยว่ากันใหม่ ไปไอ้นี่ใหม่ ไปศึกษาใหม่
โดยโดย
ทางกลางนี่คือสิแข็งเนาะเขาเบิ่ง
ดุกดิกดุกดิกอยู่เนาะที่ผ่านมาก็เคยลมผู้สาวลาวอยู่บ่
ฮะ
บ่เคยบ่
ลมยังไง
แบบคุยพูดคุยอ่ะจีบสาวลาวอะ
ไม่เคย
ไม่เคย
มีแต่มาก็คราวที่แล้วก็มานู่นเนี่ยนั้นก็ไม่ได้คุยเลยพาให้บอกแต่บ่าวลาวพาไปลุยเลย
โดยโดย
เป็นคนแรกเป็นคนสุดท้ายเลย
เออ
มาหาน้องนนตานี่
โดยโดย
แล้ว
ป้าดโต
พอเรากลับไปเราก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรกะจะโทรมาหน่อยนึงพอนั่นมาแล้วเราก็ไม่ได้โทรอีกไม่รู้ขี้เกียจโทรวัดใจกันดูดิว่ามันจะ
อืม
ยังไงเนี่ย
โดย
ถ้านั่นมาถ้าเกิดเขานั่นเขาก็ แต่นี้มามัน พลิกผันก็เลย ค่อยว่ากันใหม่
โดย คือมาหาน้องนวลตานี่ก็บ่ได้นัด
ไม่ได้นัดนะแต่
คือ
มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
เกิ นบอกเบาลาว
ตกใจเลยนี่ก็
ตกใจเรื่องหยังตกใจ
เกินเกินเกิน
ตกใจอ้าวมีคนสิมาหาแบบตื่นเต้นแน่แล้วก็ตกใจแน่ไผคือบ่ได้คุยกับไผอะนะก็เลยงงว่าไผสิมาหาบ่ได้
แต่เกินเกินบอก
เออ
คุยกับไผอะนะ ก็เลยงงๆอยู่
เราเกินเกินบอกก็เบาลาวไงว่าเดี๋ยวไปเที่ยวนู่นนะลองแวะเข้าไปคุยไป
อื
ชวนดูให้ไปเที่ยวกันเปล่า
ม โดยโดย
กะจะไปดูไอ้นั่นไงไปดูไอ้หินที่ภูเขานั่นน่ะ
อ๋อ
ป้ามานี่สิเอาน้องนนตาเมื่อเลยบ่นี่
ฮะ
บ่ฟ้าวเมื่อใด
อย่าสิเอาน้องนนตาเมื่อนำเลยกลับเมื่อเลย เอาเมื่อบ่
เมื่อแล้ว
เอาแต่ใจเมื่อก็พอฝากคนไว้อยู่นี่ก่อน
<laughs> โอ้ยว้าวว้าวไป
เอาใจเมื่อก่อนบ่
ยังมีธุระยังมีธุระเอาแต่ใจเมื่อก็พอ
โอ้ส่ง
ฝาก ฝากตัวไว้อยู่นี่ก่อนยังมีธุระ
อืม แสดงว่าเอาใจให้ได้บ่นี่นะมีใจให้เด้
ใจเย็นๆเนาะ
เอาก็เว้าไปก่อน
บ่
เพื่อมันเป็นไปได้เด้อสนะ
เอ
เนาะเนาะโอเค
อืม
อ
โอ้ยเนาะ
เออแต่บ่ได้ก็คือแล้วปลาเพิ่นลอยแล้วเพิ่นเว้าอยู่ยังแต่น้องนนตาแหล้ว
โดย
สิลอยกลับบ่
โอ้ยบ่ลอยบ่ให้มาซ้ำนี่
อา
อ๋อ
<laughs> แม่นอยู่ซั่นเนาะ
เออ
บัดนี้แล้วสิมีแฟนปะหมู่
ก็อยากรู้อยู่เด้อว่าไผบ่ได้คุยนำไผนะก็เลยงงๆแปลกๆแหน่หน่อยหนึ่งทีนี้
อืม
โดยโดย
ก็คือแบบว่า นั่นใด จะได้ให้เพิ่นพักผ่อนบ่ให้เพิ่นลมกันก่อน
อืมแม่นเนาะให้เพิ่นคุยกันก่อน
เนาะเพราะว่าทางเราก็ใช้เพิ่นเว้ากันก่อน
ลมอะไรก็คุยกันธรรมดาเนี่ยแหละแต่เราลมคุยไม่เป็นหรอก
เออ บางเทื่อน้องนนตาอาจสิมีในใจนิดๆอยากถามนี่นะเออ
แน่
แต่บ่กล้าถามออกสื่อนี่
แต่อยากหากล้องแบบนี้หั้นนะ
เอ
ให้ความ
แม่น
อ
เป็นความส่วนตัวเพิ่นบ่
แม่นทางเราก็สิบ่เว้าหลายอย่างห่างเนาะ
ก็ได้ก็ดีคือกัน
ก็มีแต่สิได้ให้ทางบ่าวสาวเพิ่นโอ้ลมกัน
อ๋อ
ถามไถ่กันเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
<laughs> เอ้า
อือๆๆๆ
โดยโดย
ก็ความจริงเนาะ
อ่า โดย
แล้วเราก็สิให้โอ้ลมกันแบบนี้หั้นนะ สิถามว่าเออสิชวนกันไปนั่นไปนี่ก็แล้วแต่เพิ่นดอกเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ทางน้องนนตาก็ชวนเด้อ
โดย
ถามเพิ่นแล้วบอกว่ากินข้าวกินน้ำกะ
ก็สิชวนอยู่ถามแล้วตอนขึ้นนะ
เออถามเรียบร้อยแม่นบ่
โดย
อืม
ยังแต่ตอนแรกแล้วบัดนี้
แล้วมื้อแลงสิพาไปไสล่ะ
คิดยังบ่ออก
อ้าวยังคิดบ่ออกเนาะ
เพราะ แม่นเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิไปไสอะนะบ่เลยบ่ฮู้ว่าสิไปไส
อ๋อ เอาก็พาเพิ่นอยู่ห้องนี่แหละซะ
บ่ต้องไปไสเนาะ
แซวแฮงอะนะ
เตรียมเตรียมงาน
แม่น
เพราะว่า
ฉลองพรุ่งนี้
มันบ่งามมันบ่
อ๋อ
เออ
งามเอ้ยเนาะ
โดย
ที่นอนก็มีเด้ๆสำหรับนนตา
ที่นอนหมู่เด้นี่
อ๋อที่นอนหมู่โอ้ยเนาะแต่ก็เว้าไปให้เรา
โดย
แซวเนาะแซวบ่หัว
ไป
เซลเซลดิ
ก็ไปก็พากันไปคุยนู่นก็ได้เนี่ย
อื
ไปคุยเขาที่บ้านเขาน่ะ
ม
ว่าจะแบบไหน
โดย
โดย
ยังไง
โดยโดยโดย ก็ถือว่ามาเห็นตัวจริงก็คือว่าถืออกถึกใจเนาะ
ฮะ
มาเห็นตัวจริงก็คือว่าถืออกถึกใจเนาะป้าเนาะ
งามบ่น้องนนตา งามถึกใจปลาอยู่บ่
สวยไหม น้องก็สวยถูกใจหรือเปล่า หรือว่าเกินคาด
ไอ้อย่างนั้นนะมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับไอ้ตรงที่ว่า character มัน
คาแรคเตอร์
ตรง
อื
กันอะไรอย่างนี้ไง
ม
อ๋อ จ้าจ้า
โดย
อ่ะอันนั้นนะคะก็สิว่าระยะห่างเนาะก็สิได้
น้องน้ำตาลยังเขินเนาะ
ไอ้เรื่องนั้นก็มันค่อยว่ากันอีกทีนึงเราจะไปมุ่ง
เนาะ
โดยโดย
ประเด็นเอาอย่างนั้นทีเดียวมันก็ไม่ได้เพราะไม่รู้เขายังไง
โดย
อืม
เรา ไอ้เราว่ามันรู้ตัวเราอยู่แล้ว
โดย
ว่า
จ้าจ้า
ป๋ารู้ตัวเองดีอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อืมโอเคเข้าใจ
ทีนี้ ไอ้ที่เราดู การที่เขาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไหม character อะไรมันตรงกันมันตาม ประเด็นของเราเงี้ยไหมเราก็อยากจะมา คุยมาพูดคุยดู
อ่ะโอเคนะจ๊ะเนาะทางเราก็สิบ่ระยะห่างก็จะได้ขอตัวปิดคลิปเนาะสำหรับเนาะบาชิระเนาะ
โดยโดยโดย
ทางเราก็สิให้เพิ่นโอ้ลมกันว่าซั่นๆเนาะ
โดย
โดย
โดยเอาสบายดีสบายดี
อ่ะสบายดีเด้อ
เดี๋ยวดูตอนต่อไป
โดย
สบายดี